สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างใกล้ชิดด้วยทรงห่วงใยแพทย์บุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยโรคโควิด -19 ซึ่งขณะนี้การระบาดในประเทศไทยทวีความรุนแรงมากขึ้นจึงพระราชทานพระราชานุมัติเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆแก่มูลนิธิชัยพัฒนาในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆ โดยในวันนี้ที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบนอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครได้จัดพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานประกอบด้วยเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน 5 เครื่องและเครื่องผลิตออกซิเจน 10 ลิตรจำนวน 10 เครื่อง ทั้งนี้ตั้งแต่แรกเริ่มการระบาดของโควิด -19 ทางโรงพยาบาลกระทุ่มแบนได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปแล้วหลายอย่างดังนี้ ได้รับพระราชทานหุ่นยนต์ปิ่นโตและกระจกระบบสื่อสารทางไกล ได้รับพระราชทานเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆเพื่อพัฒนาห้องผู้ป่วยหนักและห้องคัดแยกผู้ป่วยติดเชื้อรวมถึงการปรับปรุงห้องผ่าตัดแรงดันลบและได้รับพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน 15 เครื่องและวันนี้อีก 5 เครื่องรวมเป็น 20 เครื่อง ที่โรงพยาบาลสงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาได้จัดพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวน 10 เครื่อง ทั้งนี้ที่ผ่านมาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ให้แก่โรงพยาบาลสงขลาแล้วจำนวน 10 เครื่องและวันนี้อีก 10 เครื่องรวมเป็น 20 เครื่อง ซึ่งนายแพทย์ศักดาอาลพาสผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลาและบุคลากรรวมทั้งประชาชนต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณไปล้นพ้น สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการให้สามารถบริจาคเงินสมทบมูลนิธิชัยพัฒนากองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ผ่านช่องทางธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 067-300 487-3 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 024478585 ถึง 8 ต่อ 109 121 และ 259